สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงคิวเซ็ตทำความสะอาดใหม่ล่าสุดจาก COMBIWARE ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำสินค้าจริงมาให้เห็นกันชัด ๆ เลยค่ะ ผ้าม็อบของเราจะมีทั้งหมด สาม สี สีเขียว สีน้ำเงิน และสีขาว สีเขียวและสีน้ำเงิน headband จะมีขนาด ห้า นิ้ว ส่วนสีขาว headband จะมีขนาด หนึ่ง นิ้วค่ะ ชายผ้าถูกเย็บติดมาให้เป็นชิ้นเดียวกัน ลดการทิ้งขุยและชายผ้าจะได้ไม่ไปติดตามฝาเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ตัวผ้าม็อบของเรายังสามารถใช้คู่กับด้ามไม้จากแบรนด์ Rubbermaid ได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของถังม็อบจะมีทั้งหมด สอง ขนาด สามสิบสอง และ สามสิบหก ลิตรค่ะ ขนาด สามสิบสอง ของเราจะมีตัวที่เดนน้ำด้านล่างด้วยค่ะ ตัวล้อขนาด สาม นิ้ว ผลิตจากวัสดุ ที พี อาร์ เข็นลื่น เสียงเบา หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถสอบถามรายละเอียดตามด้านล่างได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ